โอเคนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปหาแร่ mythic นะครับ เพื่อที่จะทำดาบ mythic คาตานะสุดโหดนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้หมัดอยู่แหละ หมัดผมก็มี mythic เป็นส่วนผสมนะ แต่มันค่อนข้างกากนิดนึง อันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มขุดหาลูกตาก่อนนะครับ ผมก็ขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ อยู่แต่ตรงนี้มันเป็นการ เอ เอฟ เค เพื่อที่จะหาแร่ที่เราต้องการ ขุดมาสักพักนะครับ ผมก็โดนตัวเกียร์นะครับ ลากมันมาตีผมให้ตาย คือเหมือนมันอิจฉาที่ผมแบบได้ครองพื้นที่แห่งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมเลยเปลี่ยนบล็อกนะครับ เพราะว่าหลังๆเริ่มโดนหนักแล้ว อันนี้ก็มาแย่งบล็อกคนอื่น แต่มันหายไปไหนไม่รู้ก็เสร็จผมนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็ควบสองนะครับ คนเดียว <laughs> ไม่แบ่งใคร อันนี้ก็ได้แร่ที่เราต้องการมาแล้วนะครับ อันนี้เหมือนเราจะใช้ประมาณสองก้อน อันนี้ผมเจอโปรนะครับ การเจอโปรแบบนี้ผมทนไม่ได้นะครับ ผมเลยรายงานแม่งไปเลย แต่ปกติเขาให้รายงานในดิสนะ จะเร็วกว่า หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ขึ้นมาเอาหินเนี่ย ที่มันเหลือเนี่ย กินสล็อตผมนะครับ ไปหลอมเป็นดาบใหญ่ เพื่อที่จะเอาไปขาย เพราะว่ามันจะได้ราคาดีกว่าการที่ผมนะครับ เอาไป เอาไปขายแร่เองอ่ะ คือหลอมทำดาบอ่ะ ขายราคาดีกว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราจะมาทำกางเกงกัน เพื่อนๆก็เห็นนะครับ ว่าตอนแรกของผมเนี่ย ผมใช้เป็นกางเกงสลามนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะกังนะครับ และไม่คุมธีม ผมเลยเอาแร่สีแดงทั้งหมดนะครับ มาทำเป็นกางเกงกัน ก็ได้ออกมาแล้ว กางเกงระดับ epic สีแดงเฟี้ยวๆ แต่ defense มันยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยปั้นตอนหลัง หลังจากนั้นผมก็ลงมาขุดเหมืองต่อเลยนะครับ อันนี้ก็ได้แร่ไปอีกแร่หนึ่งนะครับ ที่เราต้องใช้ อันนี้เราใช้สามก้อนมาถ้าจะไม่ผิด สูตรที่ผมแบบคิดเองนะครับ เฮ้ย อันนี้ได้ทั้งลูกตาแล้วก็แร่ที่ใช้เลย ดวงดีมาก ตอนนี้กระเป๋าค่อนข้างขยันเต็มนะครับ เลยเอาแร่ที่เหลือเนี่ยมาทำหลอมเหลวนะครับ ให้มันเป็นดาบเอามาขายเหมือนเดิม คือแร่เหลือเยอะมาก เรามาขุดแบบนี้ แร่กากๆเราไม่ได้ใช้นะครับ เราใช้แต่แร่โหดๆแหละหลังๆ พอขายเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ไปลงมาขุดเหมืองกันต่อ แล้วเราก็ได้ลูกตามาอีกหนึ่งเม็ดนะครับผม อันนี้ก็งานดีนะครับ งานคู่ ขุดทีเดียวได้สองก้อน ชิวๆ แล้วก็เอาเศษเหลือมาทำอุปกรณ์ขายกันต่อนะครับ แล้วก็เอาไปขายกันต่อนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด เอ่อ สองดาบใหญ่นะครับ ขายได้ในราคา ห้าพันสองร้อย นะครับ จวดๆ แล้วก็ไปขุดกันต่อนะครับ อันนี้ก็ two in one เหนือนะ อุ้ยได้ลูกตาในหินเล็กก็จวดอีกแล้วอะ อันนี้ก็พอมีแร่เหลือพอสมควรนะครับ ตอนนี้คาตานะ stat เก่าผมค่อนข้างกากนะครับ ผมเลยจะเอาแร่ที่เหลือๆเนี่ยมาทำดาบทองกันก่อน คือมันสามารถค้าได้แหละ คือสรรพคุณพอๆกันแต่โมเดลมันไม่ใช่โมเดล mythic นะครับ อันนี้ก็เอามาใช้แก้ขัดกันก่อน เพราะว่า mythic ยังไม่ออกสักสักเม็ดเลยนะครับ ตั้งแต่ขุดมา คือที่ผมจับจุดนะครับ คือถ้ามีแร่ทั้งหมด สิบสอง ก้อนเนี่ย มันจะทำให้คาตานะมัน craft ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าลงแร่ประมาณ สิบสอง ก้อนเนี่ย คาตานะมันจะออกมาประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าลั่นเลย อันนี้ก็ถ้าใส่อะไรเยอะสุดนะครับ มันจะออกมาเป็นโมเดลนั้น อันนี้ก็น่าจะได้เป็นดาบที่เป็นโมเดลลูกตา ครับก็ได้ออกมาเป็นโมเดลลูกตาจริงด้วย เดี๋ยวเรามาดู stat ของดาบนะครับ ว่าจะดีขนาดไหน damage เจ็ดสิบแปด นะครับ แบบ damage ล้วนๆเลยยังไม่ได้ enchant ระดับ Legendary ก็โอเคนะครับ ดาบเก่าผมเนี่ย มันเป็นดาบของแร่สีฟ้าครับ แล้วซึ่ง damage มันก็ไม่ได้แรงเท่านะครับ แต่ buff อะพอกัน แต่ถ้าเรา enchant เนี่ย ดาบก็แรงกว่าดาบเก่าแล้ว อันนี้เราจะ enchant แบบไม่บ้ามากนะครับ เอาให้มันเปิดสองช่อง ดูกันเขาจะหมดกันกี่บาท โอเคนะครับ หกหกแล้ว แล้วได้เจ็ดด้วย อันนี้คือถ้าผมมีของเนี่ยผมลั่นต่อด้วยนะเผลอๆ damage ก็ยังแรงไม่เท่าหมัดนะครับ แต่เรื่องสรรพคุณนะคาตานะมันดีกว่าอยู่แล้ว แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมชอบคาตานะมากกว่ามันเร็ว มันเร็วแล้วมันไกลกว่า อันนี้ก็เดี๋ยวเราใส่ buff กัน อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็น rune เดนเอกนะครับ หา buff ที่ในดาบมันไม่มีทั้งสองอัน นี่ ได้มาแล้วนะครับ คือเรื่องจริงควรจะมีเจ็ด buff แหละ แต่มันมี rune หนึ่งมาทับกัน อันนี้ก็ถ้าเทียบกันแม่งคล้ายๆกันเลยว่ะไอ้เหี้ย แต่ดาบอันนี้เท่กว่านะครับ เอามาใช้แก้ขัดก่อนจนกว่าจะหาแร่ mythic ได้ ส่วนดาบเก่านะครับ มีของใหม่ก็ต้องโยนทิ้งไปนะครับ แต่หมัดเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อน เพราะหมัดก็ค่อนข้างจวดนะครับ ยอมเสียสล็อตนะครับ เก็บเอาไว้ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไป test damage กันต่อนะครับ damage ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ ก็ยังไม่ค่อยเห็นต่างจากหมัดเดิมเท่าไหร่ แต่มันแล้วแต่วิธีการเล่นถ้าผม dash แล้วก็ออกเนี่ยมันจะสะดวกกว่าหมัดนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เวลาก็ผ่านมาสักพักนะครับ ผมนะครับ เก็บแร่ครบแล้ว ได้แร่ demon นะครับ มาสี่ก้อน อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการหลอมเหลวกันเลยนะครับผม นี่คาตานะเจ็ดสิบสองเปอร์ ถ้าออกหมัดแล้วกูต่อยเลยอะบอกตามตรง ระดับนี้ mythic โอเค เดี๋ยวเราก็มาปั๊มกันเลยนะครับ โห มีเอฟเฟกต์แร่แบบสวยจัดอะของดีอะ นี่ครับโมเดล ตอนแรกก็ตกใจเห็นมันก้อนใหญ่โอ้โห ดูเอฟเฟกต์นะครับ มันมีแบบอะไรกระเด็นขึ้นมาด้วยอ่ะ โอ้โห อย่างจวด อันนี้ได้เป็นโมเดลทาชิด้วยนะ โหดนะ โอ้โห นี่ ที่ทำมาทั้งหมดทำเพื่อ จะงอยอย่างเดียวเลย แล้วก็ควันดาบ สวยจัด แต่ครับคุณภาพนะครับผมทำพลาดไปหน่อย มันเลยออกมาแค่นี้ แต่ถ้าพูดตามตรงเรื่อง damage นะครับ ถ้าเทียบกับดาบท้องที่ผม craft ไปตอนแรกเนี่ย แม่งพอๆกันเลยนะครับ แรงกว่านิดหน่อยอะ แต่ทำไงได้ล่ะ มันเท่นะครับ คือมันเป็น mythic อะ อันนี้เราก็ enchant บวกหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตังค่อนข้างไหลเดี๋ยวเราไปหา buff ให้มันกัน อันนี้หมวกผมก็ buff โหดอยู่นะ ผมไม่ได้อัดไว้ตอนผสมหมวก หมวกนี้ไม่ค่อยชอบใช้ไม่หัวแม่งโลน อันนี้เดี๋ยวเรา มาเลือก rune กัน ผมจะเลือก rune ที่มันไม่ทับกันนะครับ พยายามทำ buff ให้ได้มากที่สุด แต่ส่วนมากดาบผมก็จะ buff ทับกันตลอด นี่ครับ ใช้เดนเอก อันนี้คือมันมีระเบิดกับไฟอ่ะ มันเป็น rune เริ่มเริ่มหลักอ่ะ คือยังไงมันทับกันแน่ๆอ่ะ อันนี้ก็น่าจะได้มากสุดแค่เจ็ดนะครับ มี Fracture ตอนนี้ผมอยากได้ Attack Speed นะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะมี เดี๋ยวน่าจะใส่ Fracture ไป โอเคนะครับ สุดท้ายก็จบที่ Fracture นะครับ เดี๋ยวเราจะไป test damage กันเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะไป test กับ Reaper นะครับ อุ้ย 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 กูจะตาย damage เทียบ ผมเทียบไม่ค่อยออกอะ คือมันแรงกว่านิดเดียวนะครับ ซึ่งในใจผมตอนเนี้ย ถ้าเล่นแบบบวกยืนบวกไปเลยอะ หมัดแรงกว่า